สวัสดีจ้า คลิปนี้ขีมาอัปเดตกลุ่มฝนยามค่ำคืน คืนนี้ฝนอยู่อำเภอใดแน่ทั้งอีสานตอนบนและก็อีสานตอนล่างเนาะจ้าไปรับชมรับฟังกันเลย อีสานตอนบนหมายเลขหนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแรงขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอศรีธาตุอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีอำเภอวานรนิวาสอำเภออากาศอำนวยอำเภอสว่างแดนดินอำเภอส่องดาวอำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนอำเภอพรรณานิคมอำเภอนิคมน้ำอูนอำเภอกุดบากอำเภอเมืองอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครอำเภอศรีสงครามอำเภอนาหว้าอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมหมายเลขสองตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอด่านซ้ายอำเภอวังสะพุงอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิอำเภอหล่มสักอำเภอเขาค้ออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จ้าต่อกันที่อีสานตอนล่างจ้ากลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอพะนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอโนนคูนอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอสำโรงอำเภอเดชอุดมอำเภอนาเยียอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอบุณฑริกอำเภอสิรินธรอำเภอตะการพืชผลอำเภอกุดเขาปูนจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและก็กัมพูชากลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตสปป.ลาวกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อจ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย